สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Milanta learn life นะคะ วันนี้เราแต่งตัวแบบนี้มาให้ทายว่าเราจะไปทำอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเป็นซานตี้สุดสวยแจกของขวัญให้คนหนึ่งวันค่ะ ถ้าใครอยากเล่นกับเราก็สามารถ add ชื่อนี้มาได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกัน เอาหลังนี้เลยนะคะ มันจะมีหลังหนึ่งนะคะที่เขาแบบเพิ่มเติมมาเนาะ แต่จริงๆแล้วหลังนี้เขาอัปเดตมาในเทศกาลคริสต์มาสเหมือนกัน แต่จะไม่ได้ว่าเป็นเทศกาลคริสต์มาสปีก่อนหรือว่าปีไหนนะคะ หลังนี้เลย คือเมื่อก่อนก็จะเป็นบ้านขนมหวานเนาะ ตอนนี้เขาก็อัปเดตมานะคะ เขาอัปเดตมาเป็น Santa Workshop นะคะ เหมือนแบบเป็นที่ทำงานของซานต้านะคะ แต่เราเป็นซานตี้ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ โอเคล็อกบ้านด้วยนะคะ ตรงนี้ก็แบบเป็นกล่องของขวัญนะคะ เฮ้ยทุกคนมีอมยิ้มด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะ น่ารักอะ ตรงนี้ก็เป็นที่ทำของขวัญนะคะ มีรถลากด้วย แล้วก็อบอมยิ้มฮะ อมยิ้มมันอบได้ด้วยเหรอทุกคน ตรงนี้นะคะก็เป็นห้องที่เอาไว้เก็บของนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นบ้านปกติได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังก่อนนะ ลืมดู ข้างหลังก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่มีกล่องของขวัญมาเพิ่มหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ไปดูข้างหลังก่อนนะ อืม ข้างหลังก็เป็นที่ทานอาหารนะคะ ตอนนี้เป็นโรงจอดรถ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกัน อุ้ยทุกคนชั้นสองตกแต่งน่ารักมาก ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มี ตรงนี้มีต้นคริสต์มาสนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอน เอา เอาลืมดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็ปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลย เดี๋ยวเราหยิบของขวัญก่อนนะคะ แล้วก็หยิบอมยิ้มมาด้วย เพราะมันน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ออกจากบ้านเลยนะคะ มาดูกันว่าคนแรกจะเป็นใคร เอาคนนี้ไหม คนนี้ชื่อไมค์เหรอ ให้ของขวัญเลย ให้ของขวัญดูซิว่าเขาจะรับไหม เขาจะรับไหมเอ่ย ทุกคนเขารับ คนแรกสำเร็จไปแล้วนะคะ คนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตามบ้านคนนะคะ ถ้าเขาอยู่เราก็จะให้เลย คนนี้ชื่ออะไรเหรอ คนนี้ชื่อฮานะ เขามีคนอยู่ไหมอุ้ยบ้านไม่ได้ล็อก เข้าไปเลย เข้าไปเลย โอ้ บ้านสวนนั้นเนี่ยหลังเนี้ย ข้างบนมีไหม ไม่มี อาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้นะคะ ทุกคนลงไปดูก่อน บ้านนี้ก็ตกแต่งน่ารักอยู่เหมือนกันนะ อืม บ้านหลังนี้ก็แบบเป็นบ้านที่เราชอบอยู่หนึ่งหลังเลยนะคะ เพราะว่าแบบมันมีไฟเนาะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังนี้กัน หลังนี้เขาล็อกอยู่นะคะ แล้วก็กดกริ่งแล้วก็เคาะประตูไปค่ะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีคนอยู่นะคะเนี่ย ข้างบนก็ไม่มีเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันนะคะ คนนี้ยืนอยู่ เอาคนนี้เลย คนนี้เป็นตำรวจแล้วเนี่ย อ่ะ ให้เราให้ของขวัญตำรวจเลยค่ะ เขาไม่รับอะทุกคน ไม่เป็นไรเราไปบ้านอื่นก่อน หุยทุกคน บ้านหลังนี้แบบตกแต่งน่ารักมาก ไม่ใช่ดิ เขาเปลี่ยนสีบ้านเป็นสีม่วงนะคะ น่ารักมาก มีคน อ่ะฮะ ทุกคนเขาลบบ้านออกอะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปหลังอื่นต่อก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ ซานตี้จะไม่ยอมแพ้ค่ะ ซานตี้จะแจกของขวัญให้คนอื่นนะคะ หลังนี้อาจจะมีคนอยู่ก็ได้นะ เออเออแต่แต่ดูแล้วไม่น่าจะมีคนอยู่นะคะ หลังเนี้ย กดกิ่งกดกิ่ง ไม่มีจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะคะ มีของขวัญแล้วก็แบบกินอมยิ้มด้วย คนคนคนนี้เขามาหาเรา เรากดให้คนนี้เลย ให้ให้ ดูซิว่าเขาจะรับไหม ทุกคน คนนี้เขารับนะคะ คนนี้ก็เป็นภารกิจที่ เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นคนที่สองของเรานะคะ เดี๋ยวเราดูคนนี้กัน เราต้องอยู่ข้างหลังนะคะ บางทีเขาอาจจะแบบแต่งตัวอยู่ก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปบังเขา เอ้า แต่คนนี้เขาไม่รับอะทุกคน นั่นเดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันนะคะ อ้าวเขาหายแล้ว ตัวนี้เกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย ขอเป็นเพื่อนได้ป่ะ หืม ฮะ ให้เลยให้เลย เขารับไหม ได้ เฮ้ยทุกคนเขารับแล้ว อีกคนก็ตอบว่าได้ แล้วสองคนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราให้อีกคนด้วยดีกว่า ให้เลย เขาจะรับไหม ทุกคนเขารับ อันนี้ก็เป็นคนที่สี่ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน เพราะว่ามันมีบ้านอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเราเดินอ่ะ มันไม่ทันแน่นอนค่ะ ตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้รับเลี้ยงเด็ก หืม ดูสิว่ามีคนอยู่ไหม กดเก่ง ถือของขวัญเลย สวัสดี เราเป็นซันตี้ เรามาแจกของขวัญให้เธอ เขาไม่เปิดประตูให้เราทุกคน เขาอาจจะแบบไม่อยากได้ของขวัญจากเราก็ได้นะ โอเค ให้เด็กคนนี้ก็ได้นะคะ เขาน่าจะจะมาสถานรับเลี้ยงเด็ก เอาไหม ไม่เอาเหรอ ไม่เป็นไรหรอก โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้มีบ้านไหม ตรงนี้ไม่มีนะคะ ฮะ ทุกคน เอาอีกแล้ว ครั้งที่แล้วขับเรือแล้วเรือคว่ำครั้งนี้ตกสระว่ายน้ำ <laughs> ตรงนี้ ทุกคนสังเกตตรงนี้ไหมอ่ะ มันมีของเล่น Brookhaven มันซื้อยังไงอ่ะ มันน่ารักอ่ะ ไม่เคยสังเกตเลยนะ เพิ่งรู้นะเนี่ย ไม่น่าจะมีคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านเลย เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากเล่นกับเราก็สามารถแอดชื่อนี้มาได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย